ทั้งสื่อเวียดนามเอ่ยทั้งคนเวียดนามเอ่ยนะครับเมาท์มอยเรื่องราวนี้กันแฟดเลยท่านผู้ชมครับสืบเนื่องมาจากสื่อเวียดนามหลายสำนักด้วยกันนะครับได้ออกมาพูดถึงกรณีของกัมพูชานะครับที่เขาเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้ไทยนะหยุดใช้เครื่องบิน F สิบหก โดยสื่อเวียดนามนะครับได้รายงานข่าวเอาไว้ว่ากัมพูชาเนี่ยเรียกร้องให้ไทยนะครับหยุดใช้เครื่องบินขับไล่รุ่น F สิบหก พร้อมกับบอกว่าการที่ไทยเนี่ยใช้เครื่องบินรุ่น F สิบหก นั้นจัดว่าเป็นการโจมตีที่ไม่ได้สัดส่วนมากๆสื่อเวียดนามนะครับได้รายงานเอาไว้ว่ากัมพูชาเนี่ยได้มีการกล่าวไว้ว่าการนำเครื่องบินขับไล่รุ่น F สิบหก เข้ามาปฏิบัติการในดินแดนกัมพูชานั้นเป็นการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุและไร้เหตุผลกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาระบุในแถลงการณ์เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมพร้อมกับหาว่าไทยเนี่ยละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างร้ายแรงและสิ่งนี้ขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติรวมถึงหลักการต่างๆของอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาระบุนะครับว่าเครื่องบินรบของไทยได้ลุกล้ำลึกเข้ามาในน่านฟ้ากัมพูชาเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรและทำการโจมตีทางอากาศจนส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า รายประชาชนกว่า สี่แสน คนต้องอพยพและก่อให้เกิดการทำลายล้างเป็นวงกว้างในพื้นที่ชุมชนนอกจากนี้เจ้าที่กัมพูชายังกล่าวหาว่าการโจมตีของไทยนั้นได้สร้างความเสียหายโดยเฉพาะมรดกโลกที่ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกหลายแห่งรวมถึงปราสาทพระวิหารนอกจากนี้นะครับสื่อเวียดนามยังรายงานต่อว่ากัมพูชาเขาบอกว่าการกระทำเหล่านี้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและพันธกิจระหว่างประเทศในการปกป้องพลเรือนและทรัพย์สินทางวัฒนธรรมอย่างร้ายแรงดังนั้นรัฐบาลพนมเปญจึงมีความเรียกร้องไปยังกรุงเทพอยากให้ยุติการโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการทางทหารที่เป็นอันตรายต่อพลเรือนทั้งหมดในทันทีโดยกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะครับประกาศจุดยืนสม่ำเสมอว่ามีความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของประเทศในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมและแถลงการร่วมที่กัวลาลัมเปอร์ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาโดยกัมพูชานะครับเสนอให้ไทยเนี่ยยุติการใช้กำลังและกลับมาแก้ไขปัญหาข้อพิพาทด้วยสันติวิธีและยึดตามกฎหมายระหว่างประเทศรวมไปถึงใช้หลักความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต้องบอกนะครับว่าเรื่องราวข่าวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับความสนใจอย่างมากทั้งสื่อเวียดนามและคนเวียดนามบางส่วนนะฮะมีการแชร์บทความนี้กันเป็นจำนวนมากและก็เป็นวงกว้างด้วยเมื่อเรานะครับไปส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลายคนก็พบดังนี้ฮะบางคนก็บอกนะครับว่าฉันมองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ผิดอะไรเพราะประเทศไทยนั้นต้องทำเพื่อรักษาบ้านของตัวเองชาวเวียดนามบางคนก็บอกนะครับว่าในเมื่อรู้ว่าสู้เขาไม่ได้แล้วไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนตั้งแต่แรกทำไมคนต่อมาก็บอกนะครับว่าและมีเหตุผลอะไรที่ไทยต้องปฏิบัติตามคำเรียกร้องเหล่านี้ด้วยบางคนก็มีการกล่าวถึงส้มนะครับว่าเอ๊ะทำไมพวกส้มเนี่ยถึงเรียกร้องอะไรแบบอยากให้เขาหยุดทำไมตัวเองไม่หยุดก่อนล่ะชาวเวียดนามบางส่วนก็บอกนะครับว่าการที่กัมพูชาออกมาพูดอะไรแบบนี้แสดงว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเนี่ยอาจจะรับมือไม่ไหวแล้วใช่ไหมและชาวเวียดนามบางส่วนก็บอกนะครับว่าแหมแหม แค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วหรอ ต้องบอกนะครับว่ามีคอมเมนต์มากมายหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับแต่ว่าที่เอามาเล่าสู่กันฟังนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชาวเวียดนามบางส่วนนั้นได้มีการกล่าวและพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ